ที่สุดของความยิ่งใหญ่ค่ะ รางวัลทั้งหมดของเรา 47 ล้านค่ะกำลังจะมีเจ้าของรถ Fortuner ภายในอีกไม่ถึงชั่วโมงนี้ค่ะ นี่คือความภาคภูมิใจของแม่ค้าคนหนึ่งค่ะ ที่ทำเพจขึ้นมา ขายของออนไลน์แล้วได้คืนกำไรให้เพื่อน 47 ล้านค่ะ
เรนุกาชาลีโคตร
เซราซานเอาอีกเทมาอีกเจาะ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 เจ๊ทรายหมูสดท่าจามอีเจ๊ทราย เจ๊ทรายหมูสดท่าจาม
พรทิพย์ค่ะ
มารับด้วยมึงมารับทองคำด้วยทองคำเรียบร้อย และต่อไปค่ะ iPhone 13 Pro Max ทั้งหมด 150 เครื่อง สัปดาห์แรกจับแจก 30 เครื่องเจาะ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  พระมหาพานุวัฒน์พันนาศรีพระคุณเจ้า ศึกษาธรรมะผ่านโซเชียลนะเจ้าค่ะ เครื่องที่ 30 ดวงหทัยอุตสาหะไอโฟนจบค่ะ ซื้อแค่ใบเดียวเนี่ย แต่ได้ลุ้นถึง 7 เสา 7 ครั้งลุ้นซ้ำลุ้นซากให้อยู่แบบนั้น จับแจกอยู่แบบนั้น ต่อไปมอเตอร์ไซค์50 คันวันนี้ค่ะ มอเตอร์ไซค์คันที่ 24 ออมดาวสิริพลค่ะ มอเตอร์ไซค์คันที่ 25 ค่ะ สุชาติขำกลิ้ง และคันที่ 50 ค่ะ คุณสุไรรัตน์หนูยงขอเสียงปรบมือค่ะ เราเดินทางกันมาถึง รถ Fortuner แล้วค่ะ ขอความเมตตาคุณผู้ใหญ่นะอันนี้เซอร์ไพรส์นะ ขอให้ท่าน ให้เราเพิ่มรางวัลเพื่อเพื่อนรักด้วยเถอะค่ะ ไม่เพิ่มรางวัล นั่งอยู่ เจ้าของรถ Fortuner เตรียมตัว โกยขึ้นมา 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 โอเคได้แล้ว เจ้าของรถ Fortuner คันแรกสัปดาห์แรก ได้แก่เพื่อนรักที่เป็นผู้หญิงค่ะ รถ Fortuner ออกสัปดาห์แรกนะคะ เพื่อนที่ยังไม่ได้ไม่ต้องเสียใจนะคะเสาหน้าก็แตกอีกหนึ่งคัน เสาที่3ก็แตกอีกหนึ่งคัน เสาที่4ก็แตกอีกหนึ่งค เสาที่ 5 แตกอีก1คันเสาที่ 6 อีก1คันเสาสุดท้ายเสาที่ 7 เสาที่ 7 แตก4คันรวมทั้งหมด10คันค่ะ เอาเสียงค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
คุณสิริวัลสังพยุงหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ
คุณสิริวัลมีเพื่อนรักไหมคะ
มีค่ะ
ชื่ออะไร
ชื่อพิมรี่พายค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเธอมารับรถฟอร์จูเนอร์คันแรก สิริวัล สิริวัล เธอได้รับรถฟอร์จูเนอร์คันแรก1 ใน 10 คันค่ะ ดีใจด้วยนะแม่ดูนี่สิ ดวงดีแม่แกะสดๆเลยค่ะ iPhone 13 ซื้อกี่สิบ หนึ่ง สิบเดียว มันอย่างนี้มันเป็นซะแบบนี้ เธอซื้อไปกี่สิบเธอพูดมาเลย ยินดีด้วย สตาร์ทเลย สตาร์ทเลย เฮ้ย กลับมาเจอกันเสาร์หน้าจับกันใหม่สวัสดีเพื่อนรักทุกท่าน